วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพ ร่วมกับภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกันจัดงานวันกรมพระปรมานุชิตชิโนรสขึ้น ระหว่างวันที่ 9-11 ธันวาคม เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส ผู้ทรงเป็นรัตนกวีของชาติ และในปี 2563 นี้นะคะ ก็นับว่าเป็นปีที่พิเศษอย่างยิ่งค่ะ เนื่องจากเป็นวันครบรอบวันประสูติครบ 230 ปีของพระองค์ท่าน จึงได้จัดให้มีกิจกรรมที่หลากหลาย และพิเศษมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ และเผยแพร่พระเกียรติคุณให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับกิจกรรมแรกคือนิทรรศการพระประวัติสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส ซึ่งทางวัดได้จำลองตำหนักวาสุกรี ซึ่งเป็นที่ประทับของพระองค์มาไว้ให้ชมกันค่ะ
กิจกรรมที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมอีกกิจกรรมหนึ่งคือการแข่งขันวิชาการของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา และการสัมมนาในหัวข้อวิชาการที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส โดยคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยต่างๆ ค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการเทศน์มหาชาติโดยพระนักเทศน์จากวัดต่างๆ และภายในงานยังมีกิจกรรมการแสดงอย่างเช่นลิเก วงดนตรีลูกทุ่ง และการออกร้านอาหารและร้านค้าต่างๆด้วยค่ะ นอกจากกิจกรรมข้างต้นที่ให้ประชาชนได้เข้าร่วมณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามแห่งนี้แล้วนะคะ ในปีนี้เป็นปีพิเศษที่ทางวัดได้จัดกิจกรรมออนไลน์อย่างเช่นการนำชมวัด และการนำเสนอวิดีทัศน์ที่เกี่ยวกับพระนิพนธ์เรื่องต่างๆของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส ผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเพจ Facebook Watpho Channel และเพจวันกรมพระปรมานุชิตชิโนรสค่ะ